6 ราศีนะคะ มีเกณฑ์มีพลังงานโชคลาภเงินล้านมากที่สุดในช่วงกลางเดือนธันวาคมนี้นะคะ 2567 นะคะ คลิปนี้มีแหล่งพลังงานโชคลาภกลางและเลขนำโชคให้ทุกท่านด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ 6 ราศีก่อนนะคะ ที่โชคดีมีเกณฑ์มีพลังงานโชคลาภเงินล้านมากที่สุด การทำนายดูได้ทั้งแบบไทยแล้วก็แบบตะวันตก ถ้าคุณรู้สึกว่าวันที่ตรงนะคะ สามารถรับพลังงานดีๆ ไปได้เลย และดูได้ทั้งลัคนาและราศี ส่วนเรื่องการเสี่ยงโชคเอาพอประมาณอย่าให้เดือดร้อนนะคะ ขอให้ถูกกฎหมาย มาดูค่ะว่า 6 ราศี ราศีแรก ราศีกรกฎ 2 ราศีมีน 3 ราศีธนู 4 ราศีมิถุน 5 ราศีกุม และ 6 คือราศีสิงห์ ยินดีกับ 6 ราศีด้วยนะคะ มาดูในเรื่องของพลังงานโชคลาภกลางนะคะ พลังงาน